แล้วนี่นะ สองสามเก้าไป อืม ถ้าเด็กน้อยอยู่มันแล้วนะ เขาคนมันคนแรก
กวดทางน้ำนะลงอะละ ปลาเคิง
โอ้ยใหญ่ เฮ้ย โอ้
ส่วนที่สอง เอารอบที่สองปลาแตกแซวปลานิลปลาขาวปลาคอ น้ำแห้งแล้วเราพักกันเก็บไม้เก็บหยังขึ้นมาเด้อบัดนี้
อันนี้ก็คือ
ปลาแตกแซวๆพี่น้อง
พ่อใหญ่ แล้วก็แฟน
เสปลาเครื่องนะมีอยู่ ปลาขาวกะหลายเนาะ ปลายังตัวขาวๆนะ
ปลาเครื่องนี่ตัวหางแดงๆกันเลยเนี่ย ปลาเครื่องปลาเครื่อง
ปลายังสะกระสอบที่ติด
โอ้
ว้ายปลาเครื่อง
โอ้ ปลาเครื่อง
ปลายังไงนะ
ปลานั่นปลา ไปปลา
คือตัวใหญ่วะ
โอ้ นี่เฮฟ
ปลาในใหญ่
เฮฟ เฮฟ อาเปียเนี่ย เฮฟตักแล้ว
แตกแซวปลา
ปลาตักแล้วนั่น
โอ้ปลาในมันตัวใหญ่ ปลาเครื่องน้อยตัวนึงแล้วก็ปลาเครื่องตัวใหญ่เติบอยู่ด้วยนะ ปลาดุกเห็ดเมืองด้วยแฮบ ปลานิ่นคือตัวใหญ่เด้อสัว ปลาใน
โอ้
ปลาใหญ่อ้วนๆเนาะ ปลาดุกก็ได้กระสอบบักหลายๆหนึ่ง
ทิมลงไปทิมลงไปคอมึงจับใส่หนาวน้ำใส่น้ำ แถวจับกระบัดจับ
ปลาดุกปลาปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่หลายตัวอีหลีเนาะมันปีนขึ้นมาอยู่เป็นตัวใหญ่ๆปลาคอ
มาได้น้อยมาได้น้อย มาได้น้อยมาได้น้อย
พอได้ไปเก็บแต่ขูดลุงมันเด้ไปปล่อยน้องลุงพูด พอน้ำใส่
ปลาในนะเอาไอ้
นี่
เอามาลงน้องพี่ลงมา
อ้าวตีพิษอีกเลย
ปลานิลน้อย แตกเซลป่า
แต่ปลาตองมันสิตาย
น่ะปลาตองนะจับมาให้อ้ายแล้วเดี๋ยวมันสิตาย แฮปจับปลาตองมาให้ลูกซาด้วยแฮป
ตองมันสิตายแล้วเก็บใส่คูนะลูก
ให้ลูกซาเทลงน้องนี่
แล้วถือกี่ดินมันก็ตายแล้วฮะ
ตายไว้ยังได้ปลาตองนะ
เอาไม้ไว้
ปลาตองกับปลานี่น้อยนะ
เออจับใส่กูนะมาเลยไว้
ใส่ไว้
บอกให้ใส่กูนะขึ้นมา
มันไม่ได้หึงได้ปลาตองนะมันถือกี่ดินนะเราใส่คูไม้ลุงนี่
ที่นาที่ทาง
ปลาตองมันตายไว้
ทราบไว้ปลาในน่ะ
ปลาข้างจับโต
ปลาขอซะมีตัวใหญ่ๆแต่เนาะ
นี่นะปลาเครื่องน้อยนี่นี่
แม่นบ่
ปลาเครื่องน้อยปลาเครื่องน้อย
เครื่องสี่โตออกมาก่อน
เออปลาข้างนอกเนี่ยมา
ไปไปกูทางนี่ไปปลานะกู
ปล่อยน้องๆลงซาดู
จีตายแล้วปลานิ่นน่ะ
ปลาเครื่องน้อย
นี่น้อยนะ
จับจังบ่บดยังแตกสะแซอยู่ปลานะ เอาบ่อะไรในกระสอบปลาดุกนะ
ยังยังน้ำปลาหนึ่งปลาเครื่องไง
นั่งเหลือมันจุดนี้อ๋อว่ากระลายเลย
เออมันหมุนเข้าไปอยู่ในหูกระสอบนะปลาดุกนะแม่
ในกระสอบนะในกระสอบที่เราก็มีนะ
เลยเอาทางมาใส่ เอาทาง เอ้ยน้องเล็ก
ลายปลาดุกนะเนาะมันปีนมา
โอ้ เป็นไงมันได้กระสอบเลย
ขายได้หลายโลเติบนะครับปลาดุก
งมมาตัวผม
ผู้ใดก็
ยังว่าโตอะไรวะ
เขาสั่งปลาดุกอยู่ ไปขายค่ะ
โอ้ไปดู
ผู้
สิ
แตกสะแซว
เอามาละ
แฮปอะไรไหมแฮป
มันไหลลงบ่อนเอายากแล้วปะไว้ในนั้นแล้วแล้วจากตักเอามัน
โอ้ถูก ปลาเครื่องคนนั้นคือเบา ปลาข้อง
จะพาเอามันขึ้น
เอาลงไปเกินแควทั้งนี่นะไปใส่ปลานะ
ใส่ปักเอาปลักเครื่องน้อยมาให้ลูกสาวปล่อยดู
นี่มีปลาดุกแค่จับเอายังกันนี่นี่นะ
มันก็ง่ายอยู่แล้วเพิ่งมาปล่อย
เอาอยู่
รถมันจะกิน
เอาขึ้นนะ
ตายอ่ะ
ใส่เลยใส่เลย
เอาไปปล่อยซะเงินนะ ปลาคอใหญ่ได้จักโต
ก็ลายแหละเอาไปเบิ่งท่านนี่นะปลานินนะ
เราเดาได้บ่ปลาคอจักโลสิซื้อเพิ่นว่า
อยู่พวกก็มีปลาไก่เลย
เธอ เดี๋ยวกดมาหาซื้อปลาคอแล้วปลาคอตัวปลาใหญ่หนึ่ง
บ่เผาบ่เผา ไปไป
ปลา
โอ้ยจับนักแล้วน้องชาน้ำจูบหน่อยแม่งแห้งลายปลานินนะ
เบิดละปลานะแหบ
นี่แต่ปลาดุกแต่ปีนี่
ปลูกต้นไม้ก็ค่อย แปลงต้นไม้ เต็มทรีมีแต่ต้นไม้ ต้นมะกรูดจ้า หน่อไม้ก็เริ่มแตกลายแล้วนะ แตกยอดเขียวขึ้นมาแล้ว เครื่องแตกใบ ปลาหลายหลายไปเนาะ สิฝากบรรยากาศไว้สักนี้ก่อนนะคะไปหาปลูกต้นไม้ก่อนจ้าสวัสดีเด้อจ้าเนาะ ปลาได้หลายแหงเต็มกระมังเต็มกระจาม
มากับกูมาเอาปีใส่ปลาสิบ้าง
เลี้ยงปลาดุกรักหมูตรามา
แต่นี่ก็ได้เป็นโลปลาดุกเลย
เออ
มีตัวใหญ่
มีแต่ปลาดุก
พึ่งนะ
ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง
ปลาดุกมันขึ้นมาเลยน้องอาซองนี่มันเลยมาอยู่อย่างเงี้ย
ได้ตัวแล้วกับปูนะ
ไอ้วานมันอยากกินปลาขอ
กินก็มากินแล้วนะต้มกินแล้วแล้วตอนเที่ยง
ต้มปลาขอ
ปิ้งปลานิลน่ะ
ตัวประกอบ
ปลานี่ก็ใหญ่ไว้แต่ปลาเครื่องใหญ่ไว้เสย
ตัวใหญ่ไปใช่ป่ะ
ปลาข้อคือตัวใหญ่แต่บ่
มันมีตัวใหญ่กว่านี้ได้แขวปลาเครื่องไปได้ตัวหนึ่ง
เขาเอาไปกินเลยดิ
พายเอาไปกิน
บอกมันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งปลาเครื่องใหญ่กว่านี้คือว่า
จ้า มาแควเอาให้ลูกจ้างซาไปปล่อยมันบอก
บอกตัวเดียวตัวน้อย
ตัวน้อยไปปล่อย
เราหมดกี่ต้มแน่ป่ะจ๊ะยังไม่ได้เอาขึ้นมาจ้ะ
แน่การโทรศัพท์ไปเบิดเลย
แคว
ตอนมีปลาเครื่องใหญ่กว่านี้ตัวหนึ่ง
ปลามีแต่ตัวอ้วนเนาะก็ว่าแหละเกลือหัวอาหาร
พ่อ
ปลาดุก
ใหญ่กว่านี้ได้ตัวนั้นนะคือว่า
พ่อ
โอ้ยแม่นตัวนี้บ่ลา
สะบกบอกใหญ่กว่านี้
พ่อปี
ปลาเครื่องมันมีสามตัว
ปี
สี่ตัว
พ่อ
สี่ตัว
จะเบิ่งกาเห็ดนะ
เขาเอาไปกินเลยตัวหนึ่งมั้งนะ
บาดน้อยๆนี่คือบ่ไปปล่อย
อาไปแล้ว
มันจะว่าและจับไป
เอาไปรถตัวน้อยนะ
เลือกไปในพี่นางนะ
เอาลงอีบ่
ใส่ภาษาใส่ไหม
เออตัวเทลงปลานิลนะ
เด้ไปแล้วก็ไปหามเครือน้ำเอาเด้
นี่นะเอาลงนี่
บัดชูยนี่ได้นะ
กูน้อยบ่อันนั้น
เราจะหามคือ
ไหนบักหลายๆใส่กูน้อยมาใส่ปลาด้วยกูดำนะ
ไม่ถูกน้อยแล้วแม่แควนะ
กระปูเลย
ก็ภาษากับภาษาทุกอย่างทุกหยอดอยู่
ใส่ปลาไปปล่อยนะ
บอกแล้วมากินข้าวเที่ยง
ปูเลยพ่อ
ต้มปลากิน
กระปูนไป
เราไปเวียก ลงนองแดงพอ เออปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆน้อยใหญ่เสยปลาดุกก็เลยหลายจัง
ปลาสู
ปลาดุกปีนมามีแต่ตัวใหญ่หลาย
คุณน่ะปลาดุกย่างอยู่บนร้อยอยู่แซ่อยู่แล้ว
ถ้ากระซ้ำมาใส่พวกปลาขาว เอากระซ้ำมาใส่ละ
ยายขับบ้านซ้ำเลยลูก
ปลามีแต่ตัวใหญ่
ตอนไหนแม่สุลาปานนี้นะ แล้ว
ใส่ปลาขาวเลย
ใหญ่
เอาน้ำใส่ดีกว่า
มาไหม
เบิดไปพวงไม่ฟัง
หลายดีปลาดุก
ปลานี้สองตัวเลย
ป้าถ้าเป็นน้องเขาแบบมันมีน้ำปลาดุกก็ถือว่าหัวเนาะ มันมี
เออมันจะข่าวนี้ทำมาแล้ว
มันขึ้นมาในน้องอาซองไปดิ
เต็มในถ้ำนะกูเอาไม่ได้ดอก
มันปีนมาแต่พี่แต่ห่วยแล้วก็มันขึ้นมานี่เลยปลาดุกมันขึ้นยามมันใหม่ๆนะ
ว่าวันกูว่ามันจะไปเต็มอยู่ในป่านั่นเลยเหงา
น้องน้องอาซองมันขึ้นมาเลย
เออ
ไหมเนี่ย จะกูเอาน้ำใส่พี่นาง
น้ำอยู่อย่าไปเล
ไปโหไป่
น
โห
มันก็ตายเลย
สิไปไปเปิดไปเปิดไปอาไปอาลูกพ่อจะเปิดให้
เปิดประตูมาได้ เจ้าขับไปเราไปดูขับเปิดประตูมาได้ยังวะ
เอาน้องไปอาบน้ำเนี่ยมึงเบิ่งหนามันนี่
ปลาดุกเป็นทะเลโลด้วยนี่เด้อ
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
โอ้ยไปเล่นยังดิ
ปลาคอใหญ่